สวัสดีค่ะนี่นะคะอยู่ในรายการ
สวัสดีค่ะ
Baby แม่นี้นะคะอยู่ช่อง
แม่เหมียวเฟี้ยวฟ้าวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ออกรายการ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปนี้นะคะ รอให้เราออกรายการก่อนเดี๋ยวจะมาบอกค่ะ ออกวันไหน
นี่นะคะก็มีแขกรับเชิญคนใหม่ด้วยนะคะ ชื่อว่าไทเกอร์นะ นี่เลยค่ะ
ไม่ใช่คนค่ะ เป็นแมว
เพราะว่าในรายการ Baby แมวนะคะ ก็ต้องมีแมวใช่ไหมคะตามจริงนะมีแมวสามตัวนะ
แต่ว่าเราขอเอาตัวเล็กตัวนี้มา
มันน่ารักดีนะ
เอาไว้นะไว้นะ ไว้นะ อ้าวแม่ไหว
ว่ายน้ำแล้ว ค่ะนี่ค่ะก็จะมาป้อนนมแงวแงว
เงียว <laughs> แมวค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ค่ะสลิงดูด
แล้วก็นมแพะนะคะ แมวตัวเล็กนะ ปัจจุบันอาจจะชอบกิน
นมแพะ
ใช่ เพราะว่าเขาชอบกินนมแพะกันมากเลยนะเดี๋ยว
เป็นตา
ตาแพะนะคะ
ตาออมินค่ะ เอ้ยออมิน
ตาออมินเฮ้ย
อะไรสักอย่างค่ะ
นะคะ ตาออมิวค่ะ ถูกแล้วค่ะ
มิว
มิวเพื่อนนะ
นี่นะหรือว่าใครจะเอาเป็นเอ่อตาอื่นก็ได้
อันนี้นะคะเราจะไม่บอกชื่อแล้วนะว่าชื่ออะไร
เอาเลยค่ะ
รอเล่นค่ะเราต้องบอกชื่อนะ
นี่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อสลิงใช่ไหม
สลิงค่ะ
ตรงสลิงนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ยางไว้แบบให้แมวดูตรงนี้นะคะ
ปกติสลิงอาจจะไม่มีตรงยางนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นของ ไทเกอร์เองแท้ดา
โอ้
นะคะ
นี่นะ
ก็ตามจริงนะ เราอะ จะเปลี่ยนรายการใหม่อะ เนี่ย รายการเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จะมีอีกรายการนึงของเพื่อนเรา รายการอะไรคะ
จักรจัน Channel กับแบมเบไฟฟ้านะคะ
อ่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อโอชินะคะ
มูตี้ค่ะ ชื่อ
อุ้ย
มูตี้นะคะ
นะผมชื่อไทเกอร์ครับ นะคะ ก็จะมาป้อนนมแมวนะ อย่างนี้ให้เพื่อนเราป้อนนมนะคะ เพราะว่าเรา
อ้าว
ป้อนเนี่ยถืออย่างนี้นะคะ ไม่ฉันป้อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ ดู เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องเป็นถ่ายตรงนี้นะคะ
นะคะ นี่เลยค่ะ กินนมนะครับ นะครับ นะคะ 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 ก็กินยากนะ เพราะว่าเป็นแมวตัวเล็กมันไม่ค่อยชอบกินนมอะ ท่านพ่อป้อมมาแล้วค่ะ ท่านพ่อป้อม
แล้วทำไมให้ปิดพัดลมยุงไม่กัด
ไม่รู้ค่ะ ไม่กัดหรอก น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็ขอลาตัวไปก่อนแค่นี้นะ อย่าลืมมาอย่าเพิ่งค่ะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราสามคนด้วยนะ สองคนก็จะมีแม่หมีไฟฟ้า จักรจันทร์ Channel อันนี้ก็อยู่ในรายการ
เบบีแมวแล้วก็เบบี้ทอยนะคะของที่เราทำคลิป ก็คือ เอ่อเราจะเอ่อ
ตกเลยค่ะตก
อะไรไง
อุ้ย
คือจะยังไม่ออกคลิปอะยังไม่ออกคลิปเลย
ใจหอม จักรจันทร์ Channel ก็จะเกือบจะออกแล้วนะ อาจจะอ้าย นะคะนี่นะคะก็ขอเอ้ยนี่นะคะก็ขอลาตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ บาย
กิ๊ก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 
บ๊ายบาย
นี่ค่ะก็ขอลาตัวไปก่อนนะ บ๊าย